Are you here for playtime with Klee? Okay, so you'll be in charge of the Storm Watch. Which means you warn Klee the second you see Jean coming. Let's go!
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของผมเลย เราจะมาเปิดตัวคลิปแรกด้วยการเปิดกาชากัน กาชาที่ผมจะเปิดนะครับก็คือกาชาของ พี่ชายนั่นเอง ตู้อัปเรตของพี่ชายอันนี้แหละ ซึ่ง ไอ ดี ของผมตอนนี้นะครับ มีครบทุกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยขาดเพียงแค่พี่ชายทาทาเลียตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับ แบบนี้แหละผมก็เลยจะมาตามล่าทาทาเลีย ซึ่งผมกะว่าจะหาสักสองตัวนะครับ เพื่อปลดหนึ่งดาว ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวละครครบแบบนี้ ผมพร้อมที่จะรีวิวให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปทุกตัวละครกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเปิดกาชากันนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ผมชื่อว่าสึสึผมเป็นมือใหม่หัดทำคลิปคอนเทนต์เกมฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับฮะนะ นิดนึงนะครับ ก่อนจะไปเปิดกาชา กาชาเกมนี้มีระบบการันตี ห้า ดาวอยู่ที่ เก้าสิบ โลนะครับ โดยจะมีโอกาสได้ตัวที่อัปเรตเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งตู้เนี้ยก็คือพี่ชายนั่นเอง ถ้าเราเปิดไปแล้ว เก้าสิบ โลนะ จากประสบการณ์ของผมนะ ไม่ถึง เก้าสิบ ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วนะ เออ และก็มีโอกาสหลุดเรทอีกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมเจ็บมาเยอะมากๆ คิดดูสิครับว่าหลุดจนผมได้ตัวละครครบทุกตัวกันเลยทีเดียว โอเคครับ และกรณีที่เราหลุดเรทไปแล้วนะครับ ใน เก้าสิบ โลถัดไป หรือว่าการันตีถัดไปเนี่ย เราจะได้ตัวที่อัปเรตแน่นอน ซึ่งเราสามารถกดดูประวัติของเราได้ที่ History ตรงนี้นะ อ่า เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเปิดอะไรไปแล้ว ตัวล่าสุดของเราได้อะไรนะครับ ผมก็ลองย้อนกลับไปดูนะ ตัวล่าสุดของผมที่ได้มาเนี่ยคือโมนา หลุดเรทนั่นเอง หลุดเรทอีกแล้ว ซึ่งนับจากโมนาไปแล้วเนี่ยก็คือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวนะ จนถึงหน้าที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งแปลว่าถ้าผมเปิดไปอีกประมาณ หกสิบสาม ครั้งเนี่ย ผมจะต้องได้ พี่ชายแน่นอนครับ เป้าหมายของผมไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวละสิสำหรับวันนี้ ผมตั้งใจว่าผมอยากได้พี่เขาสักสองตัวมาปลดหนึ่งดาวเพื่อเอาไปใช้งานในอนาคต อ่ะ ไม่พูดมากแล้วดีกว่า ทุกคนเรามาเปิดกาชากันดีกว่า ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ สองหมื่น นะ ผมตั้งใจเอาไว้ว่าผมจะเปิดประมาณ สองหมื่น นี่แหละ ให้ได้พี่ชาย สองตัวนะครับ เรามาดูกันครับว่า สองหมื่น Primogem เนี่ยผมจะได้กี่ตัว เรามาเริ่มกันที่ สิบ โลแรกกันเลยนะครับ จาก ยี่สิบเจ็ด โบะ ฟึบ อืม อ่ะ ม่วงครับ ผมเริ่มเคยชินกับความสีม่วงตัวนี้แล้วสิ ม่วงคือเรื่องปกติไปแล้วสิ อาหา ดีโอน่านะครับ ผมดาวเต็มเรียบร้อยแล้ว และน้องก็ยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับดีโอน่า เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าครับ โอ้โห แหม เปิดตัวได้ดีมาก เกลือสุดๆเลยนะครับ สาม แล้วก็อาวุธสามดาวล้วน ไป เราไปต่อกันที่ สิบโลถัดไป เป็นเท่าไหร่แล้ว สามสิบเจ็ด เป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ ไป ลึบ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่า ยังม่วงยังต่อเนื่องนะครับ เจหนิงได้ไหม เจหนิงกวงได้ไหม อ่ะ ดีโอน่าน้องมาอีกแล้ว น้องขยันมา ไอ ดี พี่มากเลยนะครับ อ่ะ เราไปกันอย่างรวดเร็ว โอ้โห โอ้โห นี่มันเซตเดิมเลยนี่นะ โอ้โห หนึ่ง ดีโอน่ากับสามดาวล้วน สองเซตแล้วนะครับ จะไม่ซ้ำกันอีกใช่ไหมครับ ไป ครั้งที่สามนะครับ ไป ทองมาได้แล้ว ไม่ ไม่มาว่ะ โอ้โหครับ โอ้โหครับ อ่า รอบนี้เป็นดาบนะครับ เป็นดาบสี่ดาว อีกสักชิ้นได้ไหม สี่ดาว ไหนๆก็ไหนๆละ เอ้ย จะเกลือขนาดนี้ไม่ได้นะ เอ้ย ไม่เอานะ อ่ะ ไปต่อกันดีกว่า เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว อ่ะ ไปกันต่อเลย ไป ต้องมาแล้ว ไม่มาครับ สงสัยผมจะดูอยู่ที่การันตี เก้าสิบโลแน่ๆเลยอันนี้ อ๋อ หนักใจ มา เบยโตนะครับ เบยโต เบยโตมาครับ อ่ะ มาต่อครับ เอ๊ะ เบยโตผมยังดาวไม่เต็มก็ยังพอได้อยู่ โอ้ มันจะเป็นแบบอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ ไม่เอาสิ เราอยู่ผิดตำแหน่งของโลกใบนี้เหรอ เราย้ายที่กันสักนิด ซึ่งผมเคยเปิดที่เมืองลีเย่เนี่ย เราก็ได้ห้าดาวมาซ้ำๆกันสองที เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปที่นี่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้นำโชคของผมเลยนะ ตอนนั้นผมปีนต้นไม้ต้นนี้แหละ เราเปิด แล้วมันได้ห้าดาวนะครับ รอบนี้ห้าดาวต้องมาแล้วนะครับ ห้าดาวต้องมาแล้ว รอบนี้ สาม สอง หนึ่ง ไป เออ มาแล้วครับ ห้าดาว เป็นพี่ชายแน่ๆนะครับ สำหรับห้าดาววันนี้ อันนี้ผมก็ นะ การันตีอะเนาะ โอเจหนิงมาด้วย ดีครับ ดี ไปต่อไปต่อ พี่ชายมาได้แล้ว เราจะได้ไปการันตีต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ฮึบยัง โอ้มาแล้วนะครับสำหรับทาทาเลียนะครับ หรือว่าพี่ชายของเรานั่นเอง เป็นตัวที่ผมตามล่าในคลิปนี้เลยนะครับ ผมขอสักสองตัวขออีกตัวหนึ่งนะ ขอบคุณมากๆสำหรับตัวแรกนะครับ เรียบร้อยตัวแรกไปตัวที่สองกันเลย อ่ะ คิดว่าหมื่นสองนี่เราจะได้อีกตัวไหมครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ไป ไปต่อกันเลยอย่างต่อเนื่อง โบ๊ะ เห็นไหมผมบอกแล้ว ตำแหน่งเนี้ย มันดี อ้าว ยังไม่ทันขาดคำ แหม ได้ซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ หลุดเลทบ้างก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ ไป ไปอย่างรวดเร็วเลย ตอนนี้คือเกลือ เกลือ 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 เกลือลิ้นฟันไปหมดแล้ว เกลือล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ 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 ไม่ได้อะไรเลยครับ ไปกันต่อ เมื่อกี้เป็นเพิ่งสิบครั้ง ขอดูประวัตินิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อันนี้คือหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ผมพัดพี่ชายไปหรือเปล่า อ้าว มันไม่อัปเดตให้ผมอ่ะ ไอ้ตารางนี้ มันยังเป็นของเก่าอยู่นะครับ อ่ะ งั้นเราก็ต้องทดในใจไปนะครับ ประมาณสักสิบกว่าครั้งแล้ว อ่ะ เราไปกันต่อดีกว่า ช่างมัน เปิดต่อ ไป ทอง ไม่ทอง อ่ะ ปกติอ่ะเนาะ ไม่ทอง เออ เนี่ย เงินเดือนทั้งเดือนก็อยู่ที่เนี่ย โอ้โอ้โห เกลือสุด สี่ดาวหนึ่งชิ้น เราก็สามดาวล้วน ไปกันต่อเลยครับ อีกสิบ อืม อืม เฮ้ย มันจะการันตีอย่างเดียวไม่ได้นะ หลุดมามั่งก็ได้นะ ความภาวนาอีกหนึ่งอย่างของผมก็คือขอให้มันอย่าหลุดเลทนะครับ ชายตัวต่อไป ห้าดาวตัวต่อไป ขออย่าหลุดเลทเลยนะ ผมต้องการชายสองตัวจริงๆ ไม่อยากเติมแล้ว อ่า นะนะ กลับมาวนลูปเกลือสุดๆ อีกหนึ่งรอบ แมวหนึ่ง สามดาวล้วน ไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับสิบตัวถัดมา เอ้ย ไม่มา เออ เออ เศร้าจังเลยนะ วันนี้อากาศดีจัง ยังไม่มา ไปกันต่ออีกสิบโล ไป ไม่นะ ไม่ไปดิมา ไม่มาว่ะ แมวมาอีกแล้วว่ะ อะไรนักหนาวะแมวเนี่ย โมโหเรานะ เอ้ย เอ้ย ไม่เอาอ่ะ โอ้ย อีกสองทีได้อีกประมาณสองทีนะครับ โอเค อีกสิบที ไป ไม่มา มันเศร้าอ่ะ ทำไมมันต้องมายากด้วยอ่ะ แค่ขอแค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่ได้เหรอ ไม่มา อืม อืม อ่ะ อีกหนึ่งทีนะครับ น่าจะเป็นสุดท้ายหรือเปล่านะ สุดท้าย ไป ทองแล้ว อันนี้ต้องทองแล้ว มันต้องทองแล้ว ทองเถอะ ไม่ทองว่ะ แม่งเอ้ย โอ้ย เต็มแล้วแหละ เบยโตนผมเนี่ย เต็มแล้วแหละ อ้าว อ่ะ ยังไม่เต็มเว้ย ไม่เต็มก็เกือบเต็มแหละ น่าจะได้อีกทีหนึ่งครับทุกคน ก็จะกลายเป็น สองหมื่น กับอีก แปดร้อย นะ ที่ผมเปิดไป เออ ขอเก็บเพชรไว้นิดนึงเถอะนะ ขอให้เป็นทีสุดท้าย ถ้าตัดภาพมาตอนนี้คือผมพนมมือไหว้คอมอยู่นะครับ ครั้งสุดท้าย อืม ไป ทอง เออ อย่าหลุดเลทนะมึง เออ อย่าหลุดเลทนะ ขอร้อง หายใจเข้าลึกก่อน ทาทาเลียเนาะ ทาทาเลียเนาะ ชายเนาะ ชายเนาะ ฮึบ เออ อย่าหลุดเลท อย่าหลุดเลท สาธุ สาธุ อย่าหลุดเลท อย่าหลุดเลท เออ ตกใจ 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 ใจ ใจหาย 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 โอเค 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 ไปต่อนะ ไปต่อ อย่าหลุดเลท มา ยังไม่มา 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 ชาย พี่ชาย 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 มา ไม่มา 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 ไม่ เออ อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ มันคือความตั้งใจของผมเลยนะครับ ก็คือพี่ชายสองตัวเรียบร้อยแล้ว โอเค สำหรับพี่ชายสองตัวนะ ผมแฮปปี้แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ไป ที่เหลือก็คือโบนัสล้วนๆ เอาจริงมันก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละ ก็ ก็ได้ตามนั้นแหละ ก็เติมขนาดนี้เนาะ สองตัวก็โอเคแหละ โอ้ย โอเค พี่ชายหนึ่งดาว ปลดหนึ่งดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเรียบร้อย ไหนแอบมาดูพี่ชายหน่อยนะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว พี่ชาย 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 อยู่นี่ อ่ะ พี่ชาย พี่ชายปลดหนึ่งดาว มาปลดหนึ่งดาวเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า skill cooldown ของพี่ชายเนี่ยนานมากนะ ถ้าเกิดเราได้ปลดหนึ่งดาวมันยังพอใช้ได้นะครับ เพราะว่าลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าปลดหกดาวนี่ก็คือสุดยอดไปเลย เพราะว่ามันจะไม่มี cooldown นะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้เป็น damage หลักก็เลยเอาดาวเดียวพอแล้วครับ เอาจริงๆก็คือไม่มีตังค์แล้วนะครับ อ่า พี่ชายมาแล้ว สลับพี่ชายมาใช้สักหน่อยนะ เรามาดูสิว่า โอ้โห เท่มาก ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ เออ มาสักที นี่อ่ะ กินเป็นน้ำ skill สอง เปลี่ยนเป็นดาบ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกัน ผมก็มาปฐมบทของ Channel ผมด้วยการเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูกันนะ หากดูจบแล้วอยากจะแนะนำอะไรพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่อะเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้าครบ หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาไลฟ์เล่นเกมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.